เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่พยายามจะทำทุกอย่างไม่มีเฟกเลยชีวิตผมไม่ยังเลี้ยว เป็นแค่เศษไฟไม่มีปัญญาจะทำให้มันสว่างชีวิตลำบากไม่ได้แบมือของเงินอย่างเดียว ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นตอกย้ำฉัน ไม่เคยมีกำลังใจไม่มีใครบอกคำนั้น ก็ดีแต่ตอกย้ำฉัน โย อ๋อมันก็เริ่มจากคนที่บ้านนะชีวิตมันก็ต้องมีบ้างอะกูไม่เคยได้รับไออุ่นไม่มีแม้คนที่อยู่ข้างๆอะชีวิตมันยากอะแล้วใครจะไปทราบอะทุกครั้งที่กูอธิบายทุกคนก็ยังมองว่าเป็นข้ออ้างอะมันซ้ำมันซากอะคงเป็นเพราะกูดื้อกูด้านอะประสบการณ์ที่กูได้เจ็บแล้วมันจะมีใครช่วยกูได้อะไอ้เหี้ยมันคงไม่ง่าย ชีวิตกูมีแต่พ่าย แม่บอกแล้วก็สอนเสมอทำอะไรอย่าให้ใครเขาว่าเราได้อะไอ้สัสจำไว้นะเว้ย คนที่มึงควรจะพึ่งพามากที่สุดก็คือตัวมึงเอง ชีวิตมันเป็นของมึง มึงต้องกล้าออกไปเผชิญมันเว้ยไอ้สัตว์ อย่าไปคาดหวังว่าใครจะทำอะไรเพื่อมึงได้ตลอดไป โย ต้องสู้ชีวิตกันเองเพื่อให้เวลาแม่งหมดวัน ปัญหาต่างๆ นานาที่เอามาเถียงมาถกกัน มึงทำมันด้วยตัวเองอย่าปล่อยให้ใครมากำหนด มึงฟังมันผ่านจะได้อะไร กูอยากให้มึงจดจำ เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่พยายามจะทำทุกอย่างไม่มีเฟกเลยชีวิตผมไม่ยังเลี้ยว เป็นแค่เศษไฟไม่มีปัญญาจะทำให้มันสว่างชีวิตลำบากไม่ได้แบมือของเงินอย่างเดียว ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นตอกย้ำฉัน ไม่เคยมีกำลังใจไม่มีใครบอกคำนั้น